สวัสดีครับ ผมโปรเพชรสารพุทธิครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Once Golf Academy นะครับ แล้วก็กลับมาไขข้อข้องใจนะครับ ให้กับท่านนักกอล์ฟกับเครื่อง TrackMan Launch Monitor นะครับ ท่านนักกอล์ฟเคยสงสัยไหมครับว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เราตีไกล เมื่อก่อนนะครับเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับ แต่สมัยนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายและรวดเร็วมากนะครับ เพราะว่า TrackMan มีฟีเจอร์ใหม่ตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นตัว Impact Location นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตีลูกกอล์ฟนะครับ แล้วโดนตรงกลางหน้าไม้เนี่ยจะสามารถเพิ่ม ball speed นะครับ แล้วก็ลูกกอล์ฟไปได้ไกลขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เมื่อท่านนักกอล์ฟนะครับตี off center ออกไปนะครับ หรือว่าจุดสีส้มที่อยู่บนหน้าไม้นะครับ ไม่โดนตรงกลางหน้าไม้นะครับ ผลก็คือว่าระยะทางก็จะเสียไปนะครับ ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟฝึกฝนนะครับ จนเราตีให้โดนกลางหน้าไม้ได้นะครับ มันจะเพิ่ม ball speed นะครับ และจะทำให้ระยะทางได้ไกลขึ้นนะครับ ลองดูอีกลูกนึงนะครับ วิธีการก็คือว่าเราต้องพยายามไม่คำนึงถึงเรื่องของความเร็วของหัวไม้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ให้เน้นว่า Impact จะต้องเข้าตรงกลางให้ได้นะครับ โดยท่านนักกอล์ฟอาจจะโฟกัสอยู่ที่ sweet spot ของหน้าไม้นะครับ แล้วก็ลดความเร็วหัวไม้เพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับ นั้นปัจจัยที่ทำให้ ball speed เร็วขึ้นคือโดนตรงกลาง วิธีการที่ทำให้โดนตรงกลางคือ เพิ่มความแม่นยำด้วยการคุมจังหวะนะครับ แล้วก็ความเร็วหัวไม้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ท่านนักกอล์ฟนะครับเริ่มขยับเข้าใกล้จุด Impact ตรงกลางนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าจะสามารถช่วยท่านนักกอล์ฟนะครับเพิ่ม ball speed ได้นะครับ อย่าลืมฝึกซ้อมกันนะครับ ผมเชื่อว่าวิธีการง่ายๆ ลักษณะนี้นะครับช่วยลดสกอร์ให้ท่านนักกอล์ฟนะครับและท่านนักกอล์ฟก็จะเล่นกอล์ฟอย่างมีความสุขครับ ติดตามผมได้ใน Facebook Fanpage Besides Sport และ YouTube Channel Besides Sport ครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ